อ้าวย่าจะเริ่มแล้วนะคะ ดอกที่เห็นในรูปนี้ก็คือดอกสี่เหลี่ยม หัวใจสี่มุมนะคะ ย่าจะเริ่มทำ ไซส์ประมาณ9เซนนะคะจากนี่ถึงนี่9เซนค่ะ ทีนี้ย่าจะใช้ด้ายไซส์นี้นะคะ เส้น16ค่ะ เบอร์16นะคะ เบอร์16ค่ะแล้วก็เบอร์ด้ายก็7010เป็นด้ายของวีนัสนะคะ ด้ายวีนัสค่ะ เป็นด้ายวีนัสเบอร์16นะคะสีขาวค่ะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มด้วยการ ทำห่วงนะคะ ทำห่วงแล้วก็โซ่ 1 2